สวัสดีค่ะ มีรถขนของมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ คิวต่อไปนี้เป็น mitsubishi triton ตอนเดียวเครื่องยนต์ 2.4 เบนซินติดแก๊ส lpg ค่ะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ รถขนของมาแล้วค่ะ mitsubishi triton ตอนเดียวเครื่องยนต์ 2.4 เบนซินติดแก๊ส lpg ปี 2014 ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 169,000 บาทเท่านั้นค่ะ ฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนสบายๆเดือนละแค่ 4,000 บาทเองค่ะ มีตู้หลังคาสูงพร้อมเลยนะคะ2เมตร 10 นะคะ ภายในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ สีดำผสมกับสีเทาค่ะ พวงมาลัย power เกียร์ธรรมดานะคะ รถสวยสภาพดีมากๆเลยนะคะ ขนของได้เยอะค่ะ แล้วก็เป็นรถที่ขับดีมากๆเลยนะคะ พร้อมใช้ค่ะ ไปขนของทำมาหากินได้เลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ ตู้2เมตร 10นะคะ หลังคาใหม่นะคะ คุ้มมากๆเลยค่ะ กว้างมากๆเลยนะคะ น่าใช้ค่ะ คันนี้ขอฐานเงินเดือนรายรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะอยู่ที่ 13,000 บาทขึ้นไปค่ะก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานนี้แล้วนะคะใครกำลังมองหารถตอนเดียวไว้ขนของนะ ผ่อนสบายๆแค่เดือนละ 4,000 บาท แนะนำเป็นรถคันนี้เลยนะคะน่าใช้มากๆเลยนะคะ รถเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอมเปิดฝาเครื่องให้ดูนะคะ เครื่องเดิมเลยนะคะ เครื่องเดิมแล้วก็สีเดิมด้วย รถขับดีค่ะ พร้อมใช้งานเลยนะคะ ใครกำลังมองหารถเอาไว้ขนของนะคะ แนะนำเป็นรถคันนี้เลยนะคะ คุ้มค่าน่าใช้มากๆเลยค่ะ mitsubishi triton ตอนเดียวเครื่องยนต์ 2.4 เบนซินติดแก๊ส lpg ปี 2014 ค่ะ ฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆแค่เดือนละ 4,000 บาทเองนะคะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 5050858 ติดต่อแอมค่ะ นี่ค่ะ น่าใช้มากๆเลยค่ะ ขนของได้เยอะมากๆเลยนะคะ โทรปรึกษาการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะ จัดไฟแนนซ์ไม่ยุ่งยากเลยนะ แค่มีสำเนาบัตรประชาชนค่ะ สำเนาทะเบียนบ้าน statement ย้อนหลัง 6 เดือน แล้วก็ใบรับรองเงินเดือนเท่านั้นค่ะ ทำงานอิสระโทรปรึกษาได้เลยนะคะ สภาพสวยค่ะ เบนซินติดแก๊สนะคะ น่าใช้ค่ะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ